สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูคลิปตัวอย่างนะครับ การต่อใช้งาน Relay Module นะครับบางคนไม่เข้าใจว่า Relay ธรรมดากับ Relay Module เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะอธิบายกันนะครับว่า Relay Module และ Relay ธรรมดาต่างกันยังไง รีเลย์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีเป็นรีเลย์เปล่าๆอย่างนี้นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแบบ5ขา8ขา6ขานะครับหน้าคอย แล้วก็หน้า contact ก็ต่างกันบางคนถามหัวหน้าคอยกับหน้า contact ต่างกันยังไงนะครับหน้าคอยที่นี่หมายถึงว่าตรงไฟเลี้ยงที่จ่ายให้กับคอยนะครับ มีทั้ง3โวลต์5โวลต์6โวลต์9โวลต์12โวลต์และ20โวลต์แล้วก็24โวลต์นะครับ นี่คอยหมายถึงจ่ายไฟเลี้ยงกับตัวคอย2ขั้วนี้นะครับส่วนหน้า contact เราจ่ายกี่โวลต์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวสเปคของมันนะครับเช่นตรงนี้เนี่ย นะครับ12โวลต์นะหน้าคอย12โวลต์แต่หน้า contact มันเนี่ยใช้ไฟได้ตั้งแต่0จนถึง220โวลต์นะครับทนได้10แอมป์ นะครับหรือใช้ไฟ DC ก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกรีเลย์ power แบบนี้นะครับ รีเลย์ power อย่างเงี้ยก็มีหลายแบบนะครับ แบบ2 contact หรือ2 contact เดียวหรือ4 contact นะครับแล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ นี่คือรีเลย์ธรรมดาทั่วไปส่วน Relay Module เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ Relay Module เนี่ยนะครับจะ เขาเรียกว่ามีชุดวงจรนะครับในการต่อให้แล้วนะครับ เช่นตรงนี้เนี่ยเป็นรีเลย์5โวลต์นะครับหน้า contact เนี่ยอยู่ที่250โวลต์ AC นะครับ10แอมป์12แอมป์ขอไปแล้วก็30โวลต์ DC 12แอมป์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น Active Low บางคนถาม Active Low Active High เนี่ยมันคืออะไร Active Low หมายถึงจ่าย0รีเลย์ติด จ่าย1รีเลย์ดับนะครับเรามาดูการทดลองกันนะครับ Relay Module เนี่ยก็จะมีแบบ1 channel นะครับ2 channel คือ2ช่อง4 channel หรือ8 channel ก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ย การที่จะ ทดสอบเนี่ยเราลองทดสอบกันนะครับ1นะครับการทดสอบเนี่ยเราจะมีตรงนี้นะครับเป็นตัวจ่ายไฟเลี้ยง นะครับ ไฟเข้าตัวบอร์ดนี้นะครับก็แปลงให้เหลือ5โวลต์ นะครับ งั้นเราจะเอาไฟ5โวลต์เนี่ยมาจ่ายให้กับตัว Relay Module นะครับ ดูจากมิเตอร์นะครับผมวัดที่ขั้วนี้นะครับ เห็นว่าไฟออกมาที่5โวลต์นะครับดังนั้นเนี่ย ตรงคอยของตรงนี้นะครับก็จะมีขั้วที่เป็น VDC นะครับแล้วก็ขากาวแล้วก็ขา IN นะครับ IN นี่คือขาทิศของตัวรีเลย์แต่ตัวนะครับ นี่เป็น VDC นะครับปุ๊บ นี่กาวนะครับ ดังนั้นเนี่ย กาวอีกเส้นหนึ่งเนี่ยผมจะเอามาทิศที่ขา IN 1นะครับปุ๊บเนี่ย นะครับรีเลย์ on ผมจ่าย0นะครับปุ๊บ ว่า0ออกปุ๊บรีเลย์ดับเห็นไหมครับผมจ่ายที่ Active High ก็คือจ่ายที่5โวลต์ ไม่ติดใช่ไหมครับปุ๊บเนี่ยมาจากที่ Active Low นะครับปุ๊บรีเลย์ on ขึ้นมาเห็นไหมครับงั้นเนี่ยแสดงว่า Relay Module นี้เป็นรีเลย์แบบ Active Low นะครับจ่าย0รีเลย์ทำงานนะครับ ลองนะครับจะสับจับมิเตอร์เนี่ย นะครับจะเปลี่ยนเป็นแบบเช็ค buzzer นะครับ นะครับผมจ่ายช่องนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เหมือนเดิมนะครับจ่ายที่ VDC นะครับ จ่ายกาว นะครับและกาวอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า relay on ปุ๊บเนี่ยผมมามิเตอร์นะครับเช็คที่ขั้วนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูที่มิเตอร์นะครับมีเสียงออกมานะครับตอนนี้นะครับปุ๊บเนี่ย ผมเอากาวออกนะครับ เอาขาสัญญาณที่เป็นกาวออกครับปุ๊บรีเลย์ดับนะครับ ผม trig ใหม่นะครับ รีเลย์ on ขึ้นมานะครับ ผมเอาออกนะครับ ปุ๊บนะครับรีเลย์ดับนะครับดังนั้นเนี่ยลองเอาจ่ายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ปุ๊บเนี่ยผมจ่ายกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับรีเลย์ช่องที่2ติดนะครับดังนั้นเนี่ยขา AN1 ก็คือรีเลย์ตัวที่1ขา AN2 ก็รีเลย์ตัวที่2นะครับ ถ้าเป็นแบบ4ช่องก็เหมือนกันครับใช้งานเหมือนกันครับ ก็คือ1ก็จะมีขาไฟเลี้ยง VDC นะครับ ต่อมาก็ขากาวนะครับ กาวต่อกาวครับ VDC ต่อ VDC นะครับ ต่อมา ขา IN1 นะครับ ต่อกาวครับเพื่อจะ on relay นะครับ เห็นไหมครับปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จำไล่ไปนะครับ N1 นะครับ N2 นะครับ3นะครับ ก็ IN4 นะครับ บางคนถาม relay Module เนี่ยสามารถ on พร้อมกันได้ไหมตอบคำตอบคือสามารถ on พร้อมกันได้นะครับ คุณจะ on 4ตัวหรือ on ตัวเดียวก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เห็นได้ว่านี่เป็นการต่อใช้งานรีเลย์เบื้องต้นนะครับถามว่าเอาทำอะไรได้บ้าง1คุณก็จะไปเปิดปิดหลอดไฟเปิดปิด lamp ต่างๆหรือ เปิดปิดมอเตอร์ปั๊มน้ำต่างๆได้ก็สามารถต่อได้นะครับผมก็ทาง Circuit Shop ก็ขอบคุณมากครับ